ขอกราบคารวะอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ แล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ คือครั้งแรกก็คิดว่าคงจะให้เห็นคิวยาวมาก <laughs> ระหว่างร้องเพลงรอไปนะคะ ก็ฟังไปเรื่อยอะค่ะ เมื่อเช้ามันเกิดความรู้สึก attract ใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือฟังน้องๆเด็กๆเข้ามาเล่าเกี่ยวกับสภาวะธรรมนะคะ ขณะที่ป้านางกันยังยืนรดต้นไม้อยู่ที่พ้นทุกข์เนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเรา จะทำหน้าที่ครูสอนอะไรเด็กๆได้บ้าง ก็เลยคิดว่าเราส่งแต่สภาวะธรรมอยู่เรื่อยๆนะคะก็เด็กๆเขาก็ทำได้ดีดีดีทีเดียวนะคะโดยมีผู้ใหญ่เป็นผู้สอนนะคะ ทีนี้กำลังคิดว่า ป้านางจะเปลี่ยน topic บ้างนะคะ จะมา สอนเกี่ยวกับเรื่องชีววิทยากับเด็กๆบ้างนะคะ เอาแค่เรื่องเดียววันนี้นะคะ สิ่งที่ป้านางจะสอนก็คือเรื่องไส้เดือนค่ะ จริงมันเกี่ยวกันกับการทำกสิกรรมไร้สารพิษ วันนี้ยายย่านางจะสอนเด็กๆเรื่องเกี่ยวกับไส้เดือนนะคะลูก ไส้เดือนเนี่ยเป็นสัตว์สองเพศในตัวเดียวกันนะคะ บางท่านเด็กบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นไส้เดือนก็ได้ โดยเฉพาะเด็กที่อยู่เมืองนอกที่ยังไม่เคยมีดินนะคะ ทีนี้ไส้เดือนเนี่ย เขาจะเนื่องจากเขาเป็นสองเพศ ลักษณะของเขาเนี่ยจะคล้ายๆงู เดี๋ยวป้านางลอง share screen ให้ดูนะ ขอ share screen หน่อย ไม่รู้จะได้ไหมสงสัยจะไม่ได้ โอเค จริงๆก็เตรียมไว้แล้วล่ะค่ะ แต่มันไม่ทราบวิ่งไปอยู่ตรงไหนละ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร มันจะคล้ายๆงูนะฮะไส้เดือน แต่งูมันจะแปลกตรงที่คืองูมันจะต่างกับไส้เดือนตรงที่ว่า งูมันเป็นสัตว์เพศเดียวใช่ไหมคะ แล้วก็เขาจะออกมาเพ่นพ่านจากแม่ของเขาจาก family จากตระกูลของเขาก็ต่อเมื่อเขาโตพอสมควรแล้ว อย่างน้อยงูตัวเล็กที่สุดก็น่าจะยาวตั้งแต่1 ฟุตขึ้นไป แต่ไส้เดือนเนี่ยโอกาสของเขาไม่ได้ยาวขนาดงูนะคะเขาจะเล็กกว่าเขาจะประมาณ1คืบนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ในตัวเขาจะเป็นสีน้ำตาลเขาก็จะมีคล้ายๆสีเดียวกันนะแต่งูมันจะมีหลายแล้วแต่เผ่าพันธุ์เขานะคะมีหลายสี ถามว่าทำไมยายานางถึงพูดเรื่องไส้เดือน เพราะว่าไส้เดือนเนี่ยนะคะ หน้าที่ของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือน black hole เลยค่ะ เหมือนตัวขุดนะคะเขาอยู่ใต้ดิน แล้วเขาจะชอนไชไป แล้วก็จะหาอาหารอยู่ใต้ดิน กินดินมั่งกิน ทานไอ้พวกสัตว์เล็กๆต่างๆบ้างนะคะแล้วเกิดสมมุติว่าวันดีคืนดีเนี่ยเรา เอาจอบเฉาะลงไปโดนเขาเนี่ยโดยไม่ได้เจตนานี่นะครับเขาจะแบ่งเป็นสองท่อน นะคะแล้วเขาก็สามารถที่จะแต่ละท่อนเนี่ยเขาก็สามารถจะสร้างเซลล์ที่ประหลาดมากแป๊บเดียวเองเขาก็จะกลายเป็นตัวใหม่มากลายเป็นตามที่เราเฉาะลงไปเนี่ยกลายเป็นไส้เดือนสองตัวแต่มีเฉพาะไส้เดือนนะอย่าไปเฉาะอย่างอื่นนะเฉาะงูไม่ได้นะคะเขาจะแว้งกัดเอา <laughs> นะคะ ทีนี้ หน้าที่ของเขาเห็นไหมคะว่าเด็กๆอ่ะเวลาถ้าไปทำกสิกรรมนะถ้าเจอไส้เดือนเนี่ยนะอย่าไปทำลายเขานะคะถ้าเราเห็นนะคะคือแล้วไม่ต้องไปกลัวด้วยไม่ต้องกลัวด้วยเพราะว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยมีประโยชน์มาก เขาช่วยคุ้ยเขี่ยดินทำให้เราเนี่ยปลูกผักได้ดีดินมันจะร่วนซุยที่ไหนมีไส้เดือนเนี่ยโอ้ยายย่านางชอบมากเลยแต่ขอโทษบนภูผามันเป็นดินเหนียวไส้เดือนจะหาน้อยป้านางก็ ลองขุดระหว่างขุดก็คอยดูอยู่เรื่อยว่าเจอไส้เดือนหรือเปล่าไม่ค่อยเจอไส้เดือนเลยเจอแต่แมลงเจอแต่ หอยอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ที่มาเล่าให้ฟังก็คือถ้าลูกๆอยากหลานๆอยากจะศึกษาต่อนะคะก็ไปเปิดดูใน YouTube นะคะไส้เดือนเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์นะคะแล้วเขาก็มีคุณค่าของเขาแล้วไม่ต้องไปกลัวเลยเขาไม่กัดนะคะเขาไม่กัดนะคะแต่ว่าเราต้องรู้ให้ดีๆแค่นั้นเองว่าเขาเป็นไส้เดือนหรือเป็นสัตว์อย่างอื่นนะคะนี่เป็นสปีชีส์แรก ที่ยายานางเอามาเสนอเด็กๆเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆไปช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ถ้าเจอไส้เดือนนะคะก็รู้ว่านั่นเขาเป็นมิตรนะคะเขาเป็นมิตรอย่าไปทำลายเขานะแล้วก็เขาก็เก่งนะเขาก็เก่งเขาก็เป็นทำหน้าที่ขยันไม่ต้องให้มีใครมาปลุกว่าลูกไปช่วยปลูกต้นไม้หน่อยนะวันนี้นะคะโอ้แต่ว่าเด็กๆเมื่อเช้านี่สุดยอดเลยค่ะนะแล้วก็พอแม่ชวนไปลงเกษตรก็ไปเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยป้ายานางว่าทำหน้าที่ได้ดีกว่าไส้เดือนอีกนะแต่ว่าโอเคค่ะวันนี้ก็ขอโทษทีที่ยายจริงๆยายก็เตรียมรูปไส้เดือนมาให้ลูกดูแล้วล่ะค่ะแต่ว่าพอดีเครื่องของยายมันไม่ถนัดนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะโอเคค่ะ คุณยายก็ขอส่งความรู้เล็กๆน้อยๆมาวันนี้นะคะทีนี้สำหรับคุณแม่เมื่อเช้าคุณแม่ของน้องนัวนะคะที่พูดเกี่ยวกับเรื่องตัวคุณแม่เองที่ว่าสวนออกไปอย่างเร็วกับคุณพ่อขนาดขับรถเร็วนะคะการขับรถเร็วเนี่ยนะมันก็เป็น อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะอันนั่นคืออุบัติเหตุที่เกิดแบบบนถนนธรรมดานะคะแต่ว่าการสวนของคุณแม่เนี่ยนะคะถ้าสวน สวนในระยะที่มันไม่มีความเร็วขนาด80อง80ไมล์80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะป้านางว่าลดลงเหลือสัก10หรือ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะไม่มีปัญหาทางชีวิตค่ะนะคะคำว่าสวนเนี่ยนะไม่ดีทั้งนั้นนะคะนะสวนรถก็อุบัติเหตุสวน ปากวาจากันก็เกิดอุบัติเหตุชีวิตได้เหมือนกันมีสิ่งเดียวที่สวนแล้วไม่เป็นอันตรายก็คือสวนล้างลำไส้ค่ะแค่นี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะปยนางไม่ได้มาส่งกันบ้านนะคะปยนางมาเป็นคุณครูค่ะ ที่ จะสอนเด็กนะคะแล้วปยนางก็เตรียมเรื่องมาด้วย สำหรับเรื่องของการที่ถ้าจะสอนเด็กนะคะ ยังมีห้อง มีโอกาสของการที่จะได้ตรงนะคะหมายถึงว่าณตอนนี้เด็กๆอาจจะไม่ได้อยู่ในห้อง เท่าไหร่เพราะว่าเขามาเตรียมรอตอนส่งกันบ้านเราก็เลยไม่รู้ว่ายังมีเด็กอยู่กี่คนนะคะแต่ว่ามีช่องทางที่ป้ายนางจะได้มีโอกาสได้ แบ่งปันความรู้กับเด็กๆของเราก็คือ ในช่วงของลองปรึกษากับครูยุ้ยดูนะคะเพราะว่าครูยุ้ยมีเปิดห้องที่สอนเด็กในเป็นซูมผ่านซูมนะคะก็จะเป็นห้องเรียนของเด็กเพราะว่าเราก็คือห้องนั้นถึงจะเป็นห้องที่เด็กๆเข้ามานั่งเรียนนะคะแต่ว่าวันนี้ที่ป้ายนางมาแบ่งปันเรื่องของไส้เดือนอย่างนี้พวกเราก็เป็นนักเรียนฟังไปนะคะพวกเราก็ได้ประโยชน์เหมือนกันค่ะ แต่จะมีห้องที่เหมาะมากกว่าก็คือเป็นห้องเรียนปรึกษาคุณครูยุ้ยค่ะแล้วจะได้มีโอกาสแบ่งปันกับเด็กๆในสิ่งที่ป้ายนางอยากจะบอกเด็กนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจะแล้วจะหาเวลาพอดีเวลาของป้านางนี่ไม่แน่นอนนี่ขนาดมารอคิวเนี่ยป้านางก็วิ่งไปทำอย่างอื่นได้10 กว่าเรื่องแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เห็นป้ายนางเปิดกล้องอยู่ค่ะค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาค่ะป้ายนาง